เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่ 79 เมื่อตื่นขึ้น นางก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนพื้นหญ้าเย็นเฉียบ อากาศรอบกายหนาวจัด นางใช้สองมือยันตัวเองให้ลุกขึ้น เหลือบเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหน้า จึงผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว จนตัวเซถลาเข้าหาอีกฝ่าย ปึก โอ๊ย เจ็บหัวจัง เจ้า พูดได้แค่นี้ หยูขวงก็กระอักเลือด พอเห็นเลือด ไปเซียงซิ่วก็ทำตาโต ปิดปากด้วยความรู้สึกผะอืดผะอม หยูขวงรีบสกัดจุดสำคัญบนร่างตนเอง ข้าบาดเจ็บอยู่ เจ้าอย่าขยับตัวพรวดพราดแบบนี้ ไปเซียงซิ่วตอบรับเสียงเบาในลำคอ ก่อนจะหลับตาลง รอให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เมื่อนางลืมตาขึ้นมาใหม่ ก็เห็นรอยฝ่ามือประทับอยู่บนด้านหลังเสื้อของหยูขวง แน่นอนว่าเป็นเพราะฝ่ามือนี้ที่ทำให้เขาบาดเจ็บภายใน การลอบทำร้ายชายผู้มากความสามารถเช่นหยูขวง ง่ายดายเพียงนี้เชียวหรือ ไม่แน่นอน นั่นเป็นเพราะเขาแบกนางไว้ เป็นนางเองที่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส คิดแล้วไปเซียงซิ่วก็อดรู้สึกผิดไม่ได้ นางกวาดตามองไปรอบๆ ก็พบว่าพวกนางกำลังอยู่ในกระท่อมร้างของพวกนายพรานล่าสัตว์ ตอนนี้ยังไม่มืดนัก แต่ก็ไม่มีคนผ่านไปมาเลย บรรยากาศรอบด้านเงียบกริบ ตุบ เสียงหนึ่งดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบ ไปเซียงซิ่วรีบหันไปมอง เห็นหยูขวงล้มหน้าคว่ำลงกับพื้น ขณะที่นั่งเดินลมปราณ ยามนี้สีหน้าชายหนุ่มซีดเผือดไร้สีเลือด ไม่นะ แค่หนีตัวคนเดียวก็ลำบากแล้ว นี่ต้องลากผู้ชายตัวโตๆไปด้วยหรอ แต่ถ้าทิ้งเขาไว้ แล้วพวกศัตรูของเขาตามมาพบ เขาต้องไม่รอดแน่ ชายผู้นี้บาดเจ็บ เพราะช่วยชีวิตนาง หากเขาไม่พานางมาด้วย เขาคงไม่บาดเจ็บปางตายเช่นนี้ แล้วจะช่วยเขายังไงล่ะ นางไม่มีวรยุทธ์ การถ่ายทอดพลังแบบในหนังก็ลืมไปได้เลย อย่างเดียวที่นางพอจะทำได้ ก็คือพาเขาหนีไปด้วย พวกนางไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้ มันอันตรายเกินไป พอคิดแบบนี้ ไปเซียงซิ่วก็ดึงตัวหยูขวงให้ลุกขึ้น โห ตัวหนักขัดกับหน้าตานะยะ นางเปลี่ยนจากการดึงมาเป็นลากเขาไปกับพื้น แต่ถึงจะใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ก็ขยับไปได้ทีละนิดเท่านั้น ไม่ได้การละ ไปเซียงซิ่วนั่งแปะลงกับพื้น นั่งคิดอยู่นาน มาถึงตอนนี้ นางก็มั่นใจแล้วว่าตัวเองไม่มีแรงพอจะลากเขาไปได้ แล้วจะทำยังไง ไปเซียงซิ่วเหลือบมองไปรอบๆตัว ก็เห็นเลื่อนหิมะ ความคิดพลันสว่างวาบในหัว ตอนนี้ถนนทุกสายปกคลุมไปด้วยหิมะ จึงไม่ต้องออกแรงมากนัก ในการลากเลื่อนหิมะลงไปตามเนินเขา ความคิดนี้ไม่เลวเลยทีเดียว ไปเซียงซิ่วยกชายหนุ่มขึ้นบนเลื่อนหิมะ แล้วก็พักเหนื่อย ก่อนที่จะดึงเชือกลากเลื่อน ลงมาตามทางบนไหล่เขา นางกลัวว่าศัตรูของเขาจะตามตัวเจอ จึงเลือกเส้นทางที่คิดว่าไม่น่าจะมีใครใช้มากนัก
เจ้าปล่อยข้าไว้ที่นี่เถอะ
หยูขวงไม่อยู่ในสภาพที่จะใช้กำลังภายในได้อีกแล้ว ฝ่ามือที่ซัดใส่แผ่นหลังทำให้ภายในบอบช้ำ แต่เขาก็ฝืนตัวเอง พาหญิงสาวหนีต่อมาได้หลายสิบลี้ กระทั่งทนไม่ไหว ต้องหาที่หลบพัก สุดท้ายก็ขยับตัวไม่ได้อีกเลยในตอนนี้ แต่หยูขวงคิดไม่ถึงว่าหญิงผู้นี้จะพาเขามาด้วย แทนที่จะทิ้งเขาไว้แล้วหนีไป การเดินทางบนถนนตามไหล่เขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่นางกลับพยายามลากเขาไปด้วย ท่ามกลางสมองที่พร่าเลือน ชายหนุ่มเหมือนจะมองเห็นบางอย่าง อ่างล้างหน้าที่มีพระจันทร์กลมสวยอยู่ด้านใน ผู้หญิงที่อยู่ด้านข้าง ยิ้มหวานพลางลูบหัวเขา สายตาของนางอบอุ่นและอ่อนโยน อย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ดวงตาของนางงดงามในแบบที่ไม่น่ามีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เขาได้แต่มองด้วยความพิศวง พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็เห็นสายตาคู่เดียวกับในความฝัน เขารู้สึกได้ถึงความเย็นชื้นที่ริมฝีปากจากน้ำที่นางกำลังป้อนให้ ดวงตาอ่อนโยนของนางฉายแววเป็นห่วง เขาจับมือนางไว้ แต่ไม่รู้จะพูดอะไร เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง การนอนอยู่บนเลื่อนหิมะคงไม่ค่อยสบายตัวนัก หน้าตาของชายหนุ่มจึงดูเหยเก เหมือนไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี นางกลัวว่าเขาจะมีไข้ จึงรีบหยุดลากเลื่อน แล้วหาน้ำมาป้อนให้ จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมา
ไปซะ
ถึงกำลังภายในและเลือดลมในกายจะผิดปกติไม่ไหลลื่นเหมือนเคย แต่เขาก็ไม่ได้สูญเสียสัมผัสที่6 เขารับรู้ได้ว่ามีศัตรูรอซุ่มโจมตีอยู่รอบกาย จึงอยากให้นางหนีไปเสียก่อน แต่ไปเซียงซิ่วกลับเข้าใจว่าเขาอยากให้รีบเดินทางต่อโดยเร็ว จึงดึงเชือกลากเลื่อนเดินหน้าต่อ
ข้าอยากให้เจ้าทิ้งข้าไว้ที่นี่
อันตรายประชิดตัวเพียงนี้ นางกลับไม่รับรู้อะไรเลย ผู้หญิงคนนี้ไม่มีวรยุทธ์ นางควรต้องรีบหนี ฟิวฟิวฟิว อาวุธลับนับไม่ถ้วน พุ่งตรงมาหาทั้งสอง แย่แล้ว ทำไมภพนี้ถึงมีแต่เรื่องน่าหวาดเสียว นางไม่เคยมีประสบการณ์โดนไล่ล่ามาก่อน จึงได้แต่ลากเลื่อนหิมะ วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปข้างหน้า ขณะเดียวกัน หยูขวงก็คว้ากิ่งไม้จากข้างทางขึ้นมา สกัดอาวุธลับรอบทิศทางเอาไว้ ไม่อย่างนั้นถึงไปเซียงซิ่วจะวิ่งเร็วเพียงใด นางก็หลบไม่พ้นอยู่ดี ไปเซียงซิ่วทั้งลากเลื่อนหิมะ ทั้งวิ่งสเปะสปะไปข้างหน้าแบบไม่รู้ทิศทาง ในใจคิดอย่างเดียวคือ ต้องการหนีการไล่ล่าสังหารให้ได้ เมื่อนางคิดว่าคงหลบพ้นดงอาวุธลับมาได้ กลับสะดุดล้มลง แล้วกลิ้งไปตามทางลาด ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว โดยที่ไปเซียงซิ่วไม่ทันได้ตั้งตัว นางไม่ได้คายมือออกจากเชือกที่ลากเลื่อนหิมะ ทำให้หยูขวงกลิ้งลงมาพร้อมๆกับนาง ทั้งคู่กลิ้งไปตามทางลาด ชนเศษหินกิ่งไม้ที่ขวางทาง กระทั่งหยุดลงในที่สุด ทั้งสองนอนกองรวมกัน เป็นไปเซียงซิ่วที่ลุกขึ้นมาก่อน นางรีบลากหยูขวงที่ขยับตัวไม่ได้ ไปซ่อนไว้ในซอกหินที่ตัวเองเหลือบเห็นโดยบังเอิญ ตอนที่ทั้งคู่กลิ้งลงมา จากนั้นนางก็กลบเกลื่อนร่องรอยบนพื้นหิมะ กับจัดการกิ่งไม้รายทางที่ทั้งสองกลิ้งลงมาเมื่อครู่ให้ดูเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้นางจำมาจากในนิยายและละครโทรทัศน์ที่ตัวเองชอบดู หยูขวงเฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ตลอด นึกสงสัยในใจว่าอนุธรรมดาคนหนึ่งทำแบบนี้เป็นด้วยหรือ ชายหนุ่มไม่เคยคิดมาก่อนว่าผู้หญิงที่ไม่มีวรยุทธ์คนนี้จะไม่ทิ้งเขาไว้กลางทาง แต่ชายหนุ่มก็รู้ดีว่าอันตรายยังไม่หมดเพียงนี้ หยูขวงพยายามรวบรวมลมปราณอีกครั้ง แต่เพราะชายหนุ่มฝืนตัวเองเกินไป เลือดลมจึงย้อนกลับทำให้เขาหมดสติทันที และการสลบครั้งนี้กลับทำให้ใครอีกคนตื่นขึ้นมาแทน ไปเซียงซิ่วสะดุ้งตกใจที่จู่ๆก็มีคนกอดนางจนเกือบเผลอกัดลิ้นตัวเอง
พี่สาว ซูเอ๋อคิดถึงจังเลย
เวรกรรม เขาเปลี่ยนตัวอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ต้องรอให้ค่ำก่อนหรอ นางเงยหน้ามองฟ้าจึงเห็นว่าที่จริงตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว นางหันกลับไปมองเขาแล้วถามว่า
เจ้าเดินได้แล้วหรือ ได้สิ ได้สิ ซูเอ๋อให้พี่สาวขี่หลังยังได้เลย
ซูเอ๋อตอบกลับเสียงร่าเริง ตอนแรกไปเซียงซิ่วคิดว่าตัวเองยังเดินไหวอยู่ แต่เพียงแค่ยกเท้าก็ปวดร้าวไปทั้งตัวแล้ว ดูเหมือนว่าการขี่หลังเขาไปน่าจะเป็นทางเดียวที่ทำได้ ซูเอ๋อดีใจมากที่ได้ยินนางตอบตกลง เขาทรุดตัวลงนั่งให้นางปีนขึ้นแผ่นหลัง จากนั้นก็กระโดดจากท่านั่งขึ้นมายืนแล้วก็เริ่มออกวิ่ง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แล้ว เจ้าต้องมุ่งหน้าขึ้นเหนือสิ นั่นถึงจะเป็นเส้นทางไปเมืองหลวง ได้เลยพี่สาว
ซูเอ๋อหมุนตัวไปอีกทาง มุ่งหน้าวิ่งไปเมืองหลวง ความปราดเปรียวของเขาทำเอาไปเซียงซิ่วถึงกับอึ้ง เมื่อกี้ยังขยับตัวไม่ได้ ทำไมตอนนี้กลับสุดแสนจะร่าเริง นางคิดว่าซูเอ๋อน่าจะซึมซับความทรงจำบางอย่างมาจากหยูขวง แต่คงไม่ทั้งหมด ขณะที่วิ่งอยู่นั้น ซูเอ๋อก็ถามขึ้นอย่างอารมณ์ดี
พี่สาว หากข้าให้พี่สาวขี่หลังไปจนถึงเมืองหลวง พี่สาวจะเป็นเมียข้าไหม ซูเอ๋อชอบพี่สาวมาก อยู่กับพี่สาวแล้วมีความสุขมากเลย ซูเอ๋ออยากมีเมียแล้ว
ตอนนี้ไปเซียงซิ่วปวดระบมไปทั้งตัว แต่ก็ยังลูบหัวเขาอย่างเอ็นดู ก่อนจะถามว่า
เจ้ารู้หรือว่าเมียคืออะไร เมียก็คือคนที่เราจับมือตอนนอน
ซูเอ๋อนิ่งคิดครู่หนึ่งแล้วจึงตอบไปเซียงซิ่ว ข้าก็ว่าไม่ผิดนะ ดูเหมือนว่าซูเอ๋อจะแค่ไร้เดียงสา แต่ไม่ได้มีอาการป่วยทางจิต นางลูบหัวเขาอีกครั้ง ก่อนจะบอกว่า ไปกันต่อได้แล้ว นางรู้สึกชื่นชมตัวเองมาก ที่สุดท้ายทั้งสองก็หนีรอดมาได้ แต่คิดว่าตามตัวนางคงต้องมีบาดแผลเยอะมากแน่ๆเลย เพราะตอนนี้ปวดระบมไปทั่วทั้งตัวแล้ว ซูเอ๋อทำตามที่นางบอก ทั้งสองจึงเข้าไปพักในกระท่อมร้างของครอบครัวชาวนาหลังหนึ่ง นางสำรวจตัวเองก็พบว่าข้อเท้าพลิก มีรอยขูดขีดบนแผ่นหลังเต็มไปหมด แขนทั้งสองก็ปวดมีรอยช้ำเป็นจ้ำๆ เช่นเดียวกับที่ขาทั้งสองข้าง ซึ่งตอนนี้แทบจะขยับไม่ได้แล้ว ส่วนบาดแผลใหญ่รุนแรงไม่มี ซูเอ๋อช่วยหาน้ำมาให้ข้าที แล้วเจ้าพอจะมียาสำหรับใส่แผลหรือไม่
มี ซูเอ๋อมียาพกติดตัวไว้ตลอดขอรับ
อาจจะเป็นเพราะร่างกายของหยูขวงฝึกฝนวิทยายุทธมานานหลายปี หรืออาจเป็นเพราะนางกันตัวเขาไว้อย่างดี ตอนที่กลิ้งลงมาตามทางลาด เขาจึงมีบาดแผลที่เห็นภายนอกแค่ 2-3 รอยเท่านั้น เขาออกไปด้านนอกจนเจอแหล่งน้ำจึงตักน้ำมาให้ไปเซียงซิ่ว จากนั้นก็วางยาลงบนโต๊ะ ออกไปยืนข้างนอก คอยดูต้นทางไว้ อย่าให้ใครเข้ามา เจ้าก็ห้ามหันมามองด้วยเหมือนกัน ไปเซียงซิ่วสั่ง
ซูเอ๋อไม่ออกไป ข้างนอกมืดมาก แล้วก็น่ากลัว
ซูเอ๋อทำตัวน่าสงสาร จนไปเซียงซิ่วเม้มปากแน่น เจ้าน่ะเป็นผู้ชาย แล้วก็เป็นเจ้ายุทธภพด้วย ยังจะกลัวอะไรอีก แต่ดูเหมือนเขาจะกลัวมากจริงๆ เจ้าต้องออกไปข้างนอก แต่ไม่ต้องไปไกล แค่ยืนอยู่หน้าประตู
โธ่ พี่สาว
ซูเอ๋อบ่นพึมพำ แต่ก็ยอมทำตามอย่างว่าง่าย ทั้งๆที่ไม่เต็มใจ เขาออกไปยืนหน้าประตู เงยหน้ามองไปบนท้องฟ้า เห็นดวงจันทร์และดวงดาวสุกสกาวมากมายก็ตื่นเต้น อยากชวนพี่สาวมาดูด้วยกัน แต่เขาจำได้ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป จึงยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ ทำไมข้าอยู่ด้วยไม่ได้ ทำไมห้ามหันไปมอง แอบดูนิดนึง คงไม่เป็นไรหรอกน่า ใช่ใช่ แค่ดูแวบเดียวเอง เขาหันไปเจาะรูที่กระดาษบุประตู จากนั้นก็มองเข้าไปด้านใน ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้า เขาก็หันกลับมาไม่ได้อีกต่อไป ซูเอ๋อไม่ได้เห็นอะไรมาก นอกจากไหล่และแผ่นหลังเปลือยเปล่า ไปเซียงซิ่วยังไม่ได้ถอดชุดตัวในออก ได้แต่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวก่อนจะทายา แต่เพียงแค่นี้ก็ยั่วยวนพอแล้วสำหรับคนที่ได้เห็น ถึงซูเอ๋อจะไม่รู้ความหมายของคำว่ายั่วยวน แต่เขาก็ถอนสายตาจากนางไม่ได้เลย กลับอยากจะมองนางนานขึ้นอีกสักหน่อย กอดนางแน่นขึ้นอีกสักครั้ง เขากลืนน้ำลายอึกใหญ่ ก่อนจะเห็นว่าพี่สาวกำลังหันหน้ามา เขาจึงหันกลับไปมองพระจันทร์ทันที ถึงก่อนหน้านี้เขาจะเคยชอบดูพระจันทร์มาก แต่ตอนนี้เขากลับคิดว่ารูปร่างของพี่สาวคนนี้น่ามองกว่าพระจันทร์บนฟากฟ้าเป็นไหนๆ แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ เขายืนรออยู่ตรงนั้นด้วยความอึดอัดใจ ไม่นานก็ได้ยินเสียงไปเซียงซิ่วตะโกนมาจากด้านในว่า เอาล่ะ เจ้าเข้ามาได้แล้ว ไปเซียงซิ่วจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาแอบมองนางอยู่ จึงได้แต่นึกชื่นชมในใจว่าเขาช่างทำตัวดีและว่าง่าย ใครจะรู้ว่าเด็กคนเดียวกันนั้นเองจะตรงมากอดนางทันทีที่เดินเข้ามาในห้อง เขาถอนหายใจยาว เอ่ยอย่างพอใจ
พี่สาว พี่สาวตัวนิ่ม นุ่มสบายจัง
นุ่มสบายบ้านเจ้าสิ มานี่ ข้าจะทายาให้ เจ้าก็มีบาดแผลเหมือนกัน เท้าของนางมีแผล ทำให้ยืนนานๆไม่ได้ หญิงสาวจึงค่อยๆนั่งลงบนเตียง แล้วยื่นมือไปหยิบยา ซูเอ๋อยืนนิ่ง ราวกับเขาไม่เจ็บแผลเลยสักนิด ถอดเสื้อออก ไปเซียงซิ่วสั่ง เมื่อเห็นอีกฝ่ายเอาแต่มองหน้านางนิ่ง ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในหัว เมื่อได้ยินคำสั่งนี้ ซูเอ๋อถึงกับลิงโลด เขายิ้มกว้าง ขณะที่เริ่มถอดเสื้อผ้าออก ถึงเขาจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็รู้ว่าทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว ผิดกับไปเซียงซิ่วที่รู้สึกแปลกใจ ทำไมเขาต้องดีใจนัก กับแค่ถอดเสื้อให้นางทายาเท่านั้น เขาถอดเสื้อออกในชั่วพริบตา นี่สินะ ที่เรียกว่าการล่อลวงที่แสนจะบริสุทธิ์ นางนึกว่าเขาจะตัวบางกว่านี้ แต่เขากลับมีเสน่ห์ในแบบตัวเอง ที่สำคัญเขามีรอยแผลเป็นอยู่บนตัวด้วย ซึ่งกลับยิ่งดึงดูดสายตาอย่างน่าประหลาด ชักจะทำตัวไม่ถูกแล้วสิ ไปเซียงซิ่วแก้มแดงระเรื่อ ก่อนจะรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเสียแล้ว เพราะอีกฝ่ายกำลังจะถอดกางเกงออก นางจึงหมดความอดทน รีบจับมือเขาไว้ทันควัน
ไม่ต้องถอดแล้ว พอแค่นี้แหละ พอแล้วจริงๆ หากเขายังถอดต่อ นางต้องแย่แน่ๆ ก็ข้ามีแผล
ซูเอ๋อใช้เสียงไร้เดียงสาที่สุดตอบนาง ราวกับว่าเขามีบาดแผลใหญ่มากจริงๆอยู่ใต้กางเกง ถึงจะมีบาดแผล แต่เราก็ทายาตรงนั้นไม่ได้ แหม ถ้าทำขนาดนั้นก็ผิดทำนองคองธรรมไปหน่อยไหม ถึงอย่างไรนางก็มีสามีแล้วนะ ซูเอ๋อทำหน้าสลดใส่ไปเซียงซิ่ว ก่อนที่นางจะจับตัวเขาหมุนไปรอบๆ เพื่อสำรวจดูบาดแผล กว่าเขาจะรู้สึกตัวอีกครั้ง มือนิ่มๆก็ป้ายบางอย่างที่ร้อนราวกับไฟ
ลงบนหลังของเขาแล้ว แต่ละครั้งรู้สึกเหมือนมีน้ำร้อนมาลวกผิวจนตัวสั่น ความรู้สึกนี้ช่างแปลกจริง ถึงจะร้อนแต่ก็สบายเหลือเกิน เมื่อไปเซียงซิ่วทายาให้อีกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็เงยหน้ามองเขา เห็นสองแก้มซูเอ๋อแดงก่ำอย่างกับเพิ่งโดนหยิกมาซะอย่างนั้น อะแฮม นางกระแอมเบาๆ ก่อนจะหันหน้าไปทางอื่น สายตาแบบนั้นเมื่อรวมกับรูปร่างของเขา คงไม่มีใครที่ได้เห็น แล้วจะทำเพิกเฉยได้ ราวกับลูกหมาตัวเล็กๆ ที่ทำให้ใจละลายเลย ทำไมถึงน่ารักน่าฟัดอย่างนี้ แต่นางรู้ดีว่าความรู้สึกชอบนี้เทียบไม่ได้กับความรู้สึกรัก เขาเพียงแค่ปลุกความเป็นแม่ในตัวนางให้ลุกโชน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมนางจึงทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เมื่อทั้งคู่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ใส่เสื้อให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะไม่สบายได้ ตอนกลางคืนไม่เหมาะกับการเดินทาง แต่ก็จุดไฟไม่ได้เหมือนกัน เพราะจะเป็นการเสี่ยงมากเกินไป ทั้งสองจึงจำเป็นต้องค้างในกระท่อมหลังนี้ จากนั้นก็ค่อยเดินทางต่อในตอนเช้า ไปเซียงซิ่วหวังว่าพอถึงยามเช้า อยู่ขวงจะกลับมาแล้ว จากที่นางสังเกตดู ตอนนี้แผลตามตัวเขาสมานกันดีแล้ว เขาคงจะสามารถพานางไปไหนมาไหน ได้แบบคนปกติเสียที แต่กว่าจะผ่านพ้นคืนนี้ไป ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไปเซียงซิ่วหันไปบอกซูเอ๋อ เจ้าไปนอนบนเตียงก่อนเถอะ นางตัดสินใจว่าจะอยู่ยาม เผื่อว่าอาจจะมีใครตามมาเจอเข้า ไม่เอาหรอก ข้าอยากนอนกอดพี่สาว พี่สาวตัวนุ่ม เพราะซูเอ๋อไม่ใช่หยูขวง ไม้ตายของเขาก็คือท่าทางน่ารักไร้เดียงสา ไปเซียงซิ่วผลักเขาไปทางเตียง เอ่ยเสียงเข้มขึ้นอีกระดับ อย่าดื้อนะ ไปนอนได้แล้ว ซูเอ๋อไม่สนใจ ยังคงทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว ไปเซียงซิ่วก็ไม่มีทางเลือกอื่น จำต้องยอมนอนข้างๆเขา เพราะนางรู้ดีว่าร่างกายชายหนุ่มต้องการการพักฟื้นเพื่อให้หายดีโดยเร็ว ด้วยเหตุนี้ซูเอ๋อจึงมีความสุขมาก ในที่สุดเขาก็ได้นอนกอดพี่สาวตัวนุ่มอีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น หยูขวงไม่มีความสุขเลย ที่ตื่นมาในอ้อมกอดของผู้หญิงคนนี้อีกครั้ง ที่จริงแล้วชายหนุ่มคิดว่าเขาอยากจะปล่อยผู้หญิงคนนี้ให้ไปมีความสุขกับสามีของนาง แต่เช้านี้เมื่อพบว่าไม่ใช่แค่นอนกอดกันเท่านั้น แต่เสื้อผ้ายังอยู่ในสภาพไม่เรียบร้อยอีกต่างหาก อย่าบอกนะว่าคราวนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตามคาด ท่าทางอ้ำอึ้งของเขาทำให้ไปเซียงซิ่วที่เพิ่งตื่นรู้ได้ทันทีว่าเขาคือใคร เมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเราหรอก หากจะต้องกล่าวโทษใครสักคน ก็คงต้องโทษซูเอ๋อที่แผงฤทธิ์ยืนยันว่าต้องนอนกับนางให้ได้ ไปเซียงซิ่วลูบหน้าตัวเอง เมื่อคืนนอนตาค้างเกือบค่อนคืน ก่อนจะผล็อยหลับไป โชคดีที่ไม่มีศัตรูมาเจอ ไม่อย่างนั้นคงโดนลอบฆ่า ทั้งๆที่กำลังหลับฝันดี หยูขวงสังเกตว่านางมีแผลเต็มตัว จึงเอ่ยขึ้นว่า
ทำความสะอาดเนื้อตัวเสียหน่อย พวกเราจะมุ่งหน้าเข้าเมืองหลวงกัน ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
เจ้าค่ะ หญิงสาวล้างหน้าล้างตา สางผมลวกๆ เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทาง หวังว่าจากนี้ไปคงจะเดินทางได้เร็วกว่าเดิมนะ ทันทีที่เดินออกจากกระท่อม นางก็ต้องชะงัก ภาพตรงหน้าเป็นภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนไกลสุดลูกหูลูกตา สวยจังเลย หากเป็นยุคปัจจุบันคงยากจะเห็นทิวทัศน์ที่งดงามเช่นนี้ นางยื่นมือออกไป หิมะที่ตกโปรยปรายหล่นลงบนฝ่ามือ ช่างงดงามราวกับภาพวาดในหนังสือ สวยจัง ไปเซียงซิ่วไม่รู้เลยว่าตัวเองได้กลายเป็นหนึ่งขององค์ประกอบที่งดงามนั้นไปแล้ว ถึงตอนนี้สภาพของนางจะมอมแมมสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ภาพหญิงงามภายใต้หิมะโปรยดูด้อยลงไปได้เลย
เออ
ว่าไง ไปเซียงซิ่วคิดว่าเขาเรียก จึงหันไปถาม แต่อีกฝ่ายกลับไม่พูดอะไรอีก ทำเพียงมองเหม่อไปที่หิมะที่กำลังตก เขาคงจะชอบเกล็ดหิมะสวยๆเหมือนกันสินะ
ไปกันได้หรือยัง
หยูขวงถามเสียงเรียบ ได้แล้ว
ขออภัยที่ต้องล่วงเกิน
นางกำลังจะถามอยู่พอดี ว่าเขาล่วงเกินอย่างไร แต่เขากลับดึงนางเข้าไปในอ้อมแขนเสียแล้ว ขณะที่นางกำลังตกใจอยู่นั้นเอง เขาก็อุ้มนางพุ่งทะยานไปตามเส้นทางบนภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะหนา ด้วยความรวดเร็วจนนางตาลาย ในที่สุดไปเซียงซิ่วก็เข้าใจคำว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่เขาพูดทันที เร็วจริงด้วย เร็วจนผมกระเจิงเลย นางยอมรับว่าการเดินทางตอนนี้เร็วมาก เป็นครั้งแรกที่นางเห็นคนที่สามารถเดินบนหิมะได้โดยไม่ทิ้งรอยเท้าไว้ มีคนแบบนี้อยู่บนโลกด้วย นี่ขนาดเขาอุ้มนางไว้ด้วยนะ น่าทึ่งชะมัดเลย แต่ละก้าวบนพื้นที่ทั้งสองผ่านไป ไม่มีร่องรอยใดๆปรากฏให้เห็น กอบกับหิมะที่ตกลงมาไม่ขาดสาย จึงยิ่งช่วยปกปิดร่องรอย จนคนอื่นยากจะติดตาม ทิวทัศน์ที่ผ่านตาสวยมากจริงๆ หากมีเวลานางก็อยากให้หลงเหิงมาเดินเล่นด้วยกัน แต่เมื่อคิดอีกที หลงเหิงคงไม่ทำอะไรแบบนี้แน่ เพราะเขาคงกลัวว่าจะทำให้นางตกใจ
ตอนนี้พวกนางใกล้จะถึงเมืองหลวงแล้ว ทำให้ย้อนคิดไปถึงเหตุการณ์ที่ใกล้จะเกิดขึ้น หลงเหิงกำลังจะแต่งงานกับคุณหนูหลิน โชคดีที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาวุ่นวายจนนางไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องนี้ พอคิดมาถึงตรงนี้ อยู่ๆนางก็รู้สึกอยากจะหนีไปซะอย่างนั้น แต่ก็รู้ดีว่าตัวเองต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงให้ได้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ปัจจุบันสิ่งที่อยากรู้ที่สุดก็คือ เมื่อไหร่เท้านางจะได้แตะพื้นสักที การโดนอุ้มแล้วพาวิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำเอานางมึนงงไปหมดแล้ว อยากจะอาเจียนก็ทำไม่ได้ อยากจะสลบก็ทำไม่ได้อีก อยากให้เขาหยุดพัก ก็ยังอ้าปากพูดออกมาเป็นคำไม่ได้เลย ทรมานจริง ไปเซียงซิ่วรู้สึกตาลายหัวหมุน ปลายหางตาเห็นแสงสว่างวาบ อีกแล้วหรือ
วางนางลงซะ เจ้าหัวขโมย
เสียงนี้น่าจะเป็นเสียงพระรองซ่งเจียวเย่ มีคนมาช่วยนางแล้ว เร็วเข้า หยุดเขาที ข้าเวียนหัวจนจะอ้วกแล้ว แต่แทนที่หยูขวงจะชะลอฝีเท้า เขากลับยิ่งเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก หากหยูขวงยังวิ่งต่อไป สงสัยว่าพวกนางจะต้องเลยเมืองหลวงไปแน่ๆ ไปเซียงซิ่วจึงยื่นมือออกไป หยิกอีกฝ่าย โดยไม่สนใจว่าจะโดนแขนหรือก้นของเขา นางแค่ต้องการบอกอีกฝ่ายว่าหยุดวิ่งได้แล้ว
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ